สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านสวยนะคะที่โครงการชลพฤกษาค่ะ ซึ่งการเดินทางมายังโครงการผ่านทางถนนศุขประยูรค่ะ โครงการนี้อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีค่ะ ดูโฮม โฮมโปร อยู่ใกล้กับแจ๊สวิลเลจอมตะค่ะ และยังมีร้านสะดวกซื้อครบครันนะคะ ที่จะคอยให้บริการคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และสำหรับนะคะทาวน์โฮมหลังนี้ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าติดกับทางเข้าออกของโครงการเลยค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นอาคารสำหรับนะคะทำกิจการร้านค้า หรือว่าจะพักอาศัยก็ดีเช่นกันค่ะ ภายในบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบสี่ ค่ะ มีขนาดนะ ยี่สิบแปด ตารางวาค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เดินผ่านจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ เข้ามาคุณจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะ built-in นะคะ เป็นห้องนั่งเล่น ห้องพักผ่อน หรือห้องรับแขกได้แบบสบายๆค่ะ พื้นที่นี้เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซฟา โต๊ะรับแขกค่ะ หรือจะเป็นตู้โชว์ ชั้นวางทีวีนะคะ ได้แบบลงตัวเลย ถัดเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ใช้พื้นที่นะคะ ไว้สำหรับรับประทานอาหาร ตั้งโต๊ะนะคะ ทานอาหารได้ตั้งแต่ สี่ ท่านขึ้นไปเลยค่ะ และบริเวณนะคะ ห้องรับประทานอาหารเนี่ยยังเชื่อมไปที่พื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ต่อเติมนะคะ เราได้ต่อเติมหลังคา และปูพื้นกระเบื้องห้องครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวบางส่วนค่ะ และซิงค์สำหรับล้างจาน คุณผู้ชมนะคะ ใช้เป็นนะคะพื้นที่เกี่ยวกับการทำอาหารได้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ เพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และก็ตู้นะแขวนติดผนังได้เพิ่มเติมด้วย หรือจะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้มีประตูนะคะ เดินออกไปบริเวณด้านนอกนะคะ สามารถที่จะชมบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ค่ะ บริเวณชั้นล่างมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ ด้านล่างมีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่านะคะ ว่าด้านบนจะมีห้องอะไรกันบ้างตามมาเลย และนี่คือห้องแรกนะคะกับห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะวางเตียงนะคะ ขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครัน และยังมีพื้นที่เหลือๆได้แบบสบายๆเลย และสำหรับห้องนี้ค่ะ เขามีหน้าต่างบานสไลด์นะคะ เป็นหน้าต่างกระจกรอบตัวห้องเลยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดรับลมระบายอากาศพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และสำหรับห้องที่สองและสามค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ สองห้องนี้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ สามารถใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกก็ได้ หรือจะใช้เป็นห้องทำงานหนึ่งห้อง ห้องพระหนึ่งห้อง เลือกเป็นห้องนะคะสำหรับแต่งตัวนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ ก็ใช้เป็นห้อง Walk-in Closet ได้ค่ะ ภายในบริเวณห้องมีหน้าต่างรอบห้องนะคะ เปิดรับลมระบายอากาศนะคะ ชมวิวธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ พร้อมกับบริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำส่วนรวมค่ะ ไว้ใช้ร่วมกันพร้อมกับสุขภัณฑ์แบบครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านชลพฤกษา นาป่า เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศุขประยูร ซอย ยี่สิบสาม ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ กับ Facebook Fanpage J Asset Management และ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยค่ะ ทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ